สวัสดีจ้า เอฟ ซี ทุกท่านมากินข้าวกับพี่เหมียวนะคะนี่วันนี้พี่เหมียวกิน ไก่ใต้น้ำนี่ไก่ใต้น้ำซื้อมาจากตลาดนัดนะคะ ถุงละสี่สิบบาท ก็ได้เยอะนะพี่เหมียวก็กินไม่หมดหรอกนะเนี่ย กับข้าว สามถ้วย สามถ้วยยังไม่หมดเหลือหน่อยนึง มาค่ะกินข้าวด้วยกันนะ มีหัวใจด้วยลืมบอกเขาว่าไม่เอาหัวใจ มาค่ะ โอ๊ยอืม ฉันอยากกินกับน้ำอ่ะ อืมพี่เหมียวมีปลาเหลือน่ะ ปลานิลทอด ใบกะเพรา ร้อนใช่ไหมคะเพื่อนๆ อากาศตอนนี้ร้อนมากเลยนะ ไปได้ทำบุญ กฐินก็ค่ะเลย พี่เหมียวสุดๆ ปีใหม่นี้ คนทำงานประจำ ก็คงจะกลับต่างจังหวัดกัน ไปหาพ่อหาแม่เนาะ พี่เหมียวก็ว่าจะกลับเหมือนกัน อืม ไข่เหนียว ใครที่ยังมีพ่อมีแม่อยู่ ดูแลท่านกันดีๆนะ อย่าจะเหมือนพี่เหมียวนะ ตอนเป็นวัยรุ่น ไม่นึก เที่ยว ไม่เคยทำให้ท่านสบายใจ ทุกวันนี้มันนั่งคิดเสียใจ ว่าเออเรายังไม่ได้ ดูแลแกเลย แกก็เสียไปแล้ว ตอนนั้นมันวัยรุ่นนะคิดไม่ได้ คิดไม่ได้เลยแหละ ใครชวนกลับบ้านอ่ะ ยังไม่กลับหรอกไปเมื่อไหร่ก็เจอพ่อกับแม่ ไปตอนไหนก็ได้ อย่าคิดอย่างนี้กันนะคะทุกคน ถ้ามีโอกาส ที่ทำอะไรให้ท่านมีความสุขทำให้ท่านดีใจ ทำไปเลยค่ะ อย่าให้มันนั่งเสียใจเหมือนพี่เหมียวนะ แม่พี่เหมียวตายกระทันหันเลยเนาะ โดนรถไฟชน แต่ว่า ไม่ได้แหลกไม่ได้เหลวเลยเนาะ คือไอ้ที่ที่ขึ้นรถไฟที่เราขึ้นอะตรงทางขึ้นมันจะมีเหล็กยื่นออกมา ตี หน้าผากยุบ แล้วก็เสีย พี่เหมียวเนาะ มานั่งมองศพแกเนาะ นิ้วเขาประสานเนี้ย แวบแรกเลยพี่เหมียวคิดได้แล้ว พี่เหมียวคิดว่า พี่เหมียวเสียใจมากเลยพี่เหมียวอ่ะ สิบนิ้วแม่เราอ่ะ เลี้ยงเรามา จนโตขนาดเนี้ย ลำบากก็ลำบากลูกก็ต้องแปดเก้าคน พี่เหมียวพอคิดไปพี่เหมียวเสียใจนะพี่เหมียวร้องไห้นะ สงสารแม่ มาเห็นมือท่านที่เขาพนมนะมันนั่งพิจารณา สิบนิ้วแม่คือนี่เนาะเลี้ยงลูกมา ลูกก็ไม่เคยทำให้ดีใจ ไม่เคยทำให้สบายใจ คิดก็มันเสียใจจนทุกวันเนี้ย แต่พอเราคิดได้อะก็ไม่มีเขาแล้วไง เขาไม่อยู่ให้เราได้ตอบแทนเขาแล้วไง พี่เหมียวถึงบอกว่าใครมีพ่อมีแม่อยู่ตอนเนี้ย โชคดีที่สุด พี่เหมียวมันนั่งคิดเนาะ พ่อแม่เรานะโอ้โห ตอนที่มีเรามีลูกลูกเล็กๆนอนก็ไม่ได้นอนเหมือนเราอ่ะเหมือนเรามีครอบครัวเหมือนเรามีลูกอ่ะ ลูกเราอ่ะ ตื่นออกมาตื่นขึ้นมาดึกดึกดื่นดื่นมาร้องมาอะไรเราก็ต้องตื่นมาดูลูกแม่เราก็เป็นอย่างนั้น ดูแลลูก แต่พอลูกโตขึ้นมา ไม่เคยทำให้แม่ดีใจเลย พี่เหมียวนะมาเสียใจทุกวันนี้ก็ยังเสียใจคิดคิดขึ้นมาก็ มานั่งคิดว่าทำไมเราไม่ทำแบบนี้เนาะถ้าแม่เราอยู่แม่เราคงจะดีใจเนาะ ถ้าเราทำแบบนี้แม่เราคงจะชอบเนาะ แต่มาคิดตอนที่ไม่มีเขาแล้วไง แม่พี่เหมียวตายตั้งแต่ปีสามห้าพศสามห้า ปีเดียวกับพุ่มพวง ตอนนี้ก็สามสิบกว่าปีอะ ความรักของแม่ เวลาเทศกาลตรุษจีนหรือปีใหม่อะ นั่งรอทางมองลูก ก็พี่เหมียวก็จะเหมารถสองแถวคันใหญ่ๆกันไปเพราะครอบครัวพี่เหมียวอะ ครอบครัวใหญ่นะ ลูกเขยลูกสาวลูกชายลูกสะใภ้คือรถสองแถวคันใหญ่ๆเต็มอะเฉพาะครอบครัวพี่เหมียว ไปนะ แม่กับพ่อแล้วนั่งรออยู่ก็เห็นก็จะดีใจก็จะยิ้ม ลูกอยากกินอะไรทำให้กิน ลูกกินข้าวน้ำพริกปลาร้าเนาะแม่ทำโอ้อร่อยเติมข้าวกันหมุบหมับหมุบหมับ แกก็จะดีใจ ฝีมือแม่ลูกกินข้าวอร่อย ดูเนี่ยความรักของของแม่ที่มีกับลูกอะ ทำไมเรามานั่งคิดทำไมตอนนั้นเราคิดไม่ได้เพราะอะไร หรือว่าเรายังเด็กเกินหรือเปล่า พี่เหมียวเพิ่งมาคิดได้ตอนพี่เหมียวอายุยี่สิบสี่นะ แต่ก็ไม่มีแม่แล้ว เพราะไม่มีแม่นี่แหละพี่เหมียวถึงคิดได้ หลายๆอย่าง มาอยู่กรุงเทพ มีเพื่อนรักกันอยู่คนหนึ่งรักมากนะเพื่อนผู้หญิง เขาเป็นลูกน้องพี่สาวบ้านพี่สาวเขาเปิดช่างขัด อืมรักกันมากเลย พี่เหมียวก็ทำงานบริษัท เขาก็เล่นแชร์ มีคนก็ตั้งแชร์เพื่อนคนนี้ก็อยากเล่น อยากเล่นพี่เหมียวก็เล่นให้ ตอนหลังมันไปแอบมีแฟนตอนไหนก็ไม่รู้ พอมันเปียร์แชร์ มันแอบไปแต่งงานกับผู้ชาย แล้วมันก็ออกจากบ้านพี่สาวไปเลย พี่เหมียวต้องมารับใช้หนี้มันส่งแชร์มันอ่ะ จนตอนหลัง ไม่ไหวเงินเดือน ไปทำงานแต่ก่อนเงินเดือนพี่เหมียวพันห้า เล่นแชร์มือละห้าร้อยของตัวเองมือหนึ่งของเพื่อนมือหนึ่ง เดือนเปียสองครั้ง สองพันแล้ว เกินงบเกินตัวเองอีกอ่ะ จนโอ้โห ไม่มีทางไป ร้องไห้ไปหาแม่ เล่าให้แม่ฟัง ธรรมดาก็ไม่เคยบอกแม่เลยดิ้นรนหาจ่ายแทนเพื่อนจนเราไม่ไหวแล้วอะ แม่ก็ อยู่ทั้งบ้านก็ได้แต่คิดว่า หรือว่าพี่เหมียวอะไปติดผู้ชาย แล้วเอาเงินอะไปให้ผู้ชาย เงินมันถึงไม่มีเงินถึงไม่เหลืออะไรเงี้ย ตอนหลังมาพี่เหมียวก็ ไปรับสารภาพกับแม่ว่าโดนเพื่อน มาทำให้เป็นหนี้ จนพี่เหมียวแบบ หาเงินส่งมันอ่ะกู้เงินคนในบริษัทอ่ะ กู้เอาตรงนู้นมาโปะตรงนี้ อ่าพอไม่มีก็ไปกู้เจ้านู้นมาโปะอย่างอยู่เงี้ยจนแบบ มันพันกันจนมันจนยอดมันสามหมื่นอ่ะ จนพี่เหมียวไม่มีทางไป พี่เหมียวก็ไปเล่าให้แม่ฟัง แม่พี่เหมียวไปเบิกเงินมาให้เลยจากธนาคาร ปิดหนี้ ความรักลูก ไอ้ลูกก็เสือกไปไปรักเพื่อนเกิน เป็นเพื่อนรักกันมาก ไม่ใช่ดีนะ ไม่ใช่เลสเบี้ยนด้วยนะ แต่เพื่อนคนเนี้ยถ้าเวลาพี่เหมียวยังไม่กลับจากทำงานอ่ะ มันก็ไม่ยอมกินข้าวนะก็จะรอพี่เหมียว อืม เดี๋ยวก่อนนะคะ มีโทรศัพท์เข้า